สวัสดีครับวันนี้ผมเช่นเดิมนะครับคุณซีกายผมชอบสลับพูดคุยนะครับผมรีวิวหรือวิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะต่างๆนะครับโอเคก็ส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะนะครับกับคนที่พูดคุยต้องค่าวิจารณ์แบบต้องค่าดีคือดีคือแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับก็พูดถึงรายการถึงพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกของแต่ละซีซั่นนะครับว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจไหนกันบ้างนะครับโดยใช้หลักการ 50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับโอเควันนี้กับการพูดคุยอนิเมะซีซั่นสปริง 2024 ครับผมก็เริ่มต้นกันแล้วนะณตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนั้นยังไม่สรุปนะครับผมว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ได้กันบ้างนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่เราเริ่มต้นกันแล้วนะครับว่าเป็นซีซั่นที่มีอะไรงานบ้างนะครับผมโอเคก็ชอบลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันเชิญด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมขอฝากช่วยนะของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมถ้าคุณอยาก donate และให้กำลังใจผมในการสนับสนุนการโพซิชันนี้เราทำ3ตอนแรกทั้งหมดประมาณ30กว่าเรื่องนะครับก็ไม่ใช่เล่นเลยนะซีซั่นนี้ก็หัวชอบครับผมว่าคนดูในแพลตฟอร์มอื่นนะครับมาที่ YouTube มา support ผมนะครับมา donate ข้างล่างแล้วก็มี Super Chat และ Membership นะครับขั้นต่ำ10 บาทนะก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับว่าคนอยากสะสมดีๆจังๆนะโอเคครับผมมาเราพูดถึงเรื่องที่2นะครับในช่วง3ตอนแรกของซีซั่นสปริง 2024 ครับเป็นไม่แนว adventure ดราม่าแฟนตาซีโรแมนติกกับซีรีส์ตำนานของแนวการเดินทางที่เรียกว่ายกย่องว่าเป็นหนึ่งในแนวการเดินทางที่ดีสุดตลอดกาลของการอนิเมะนะครับกับอนิเมะที่เคยฉายเมื่อช่วง 2008 ถึง 2009 นะครับตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบณตอนนี้นะล่าสุดนะครับ15 ปีนะครับผมก็จริงๆแล้วนิยายเรื่องที่จบไปแล้วนะครับตอนนั้นแต่ว่าในเวอร์ชันอนิเมะก็กลับมาอีกครั้งแล้วสถานปีที่พวกเราคิดถึงเป็นซีรีส์ที่ผมรักมากกับในการเดินทางอีกซีรีส์หนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพ่อค้าได้มาพบกับหมาป่านะครับอายุ600 ปีถูกชาวบ้านตั้งบูชาแห่งการเพาะปลูกนะครับผมแล้วก็มาสนใจกับแบบกลับบ้านเกิดและเดินทางว่าหลังเดินทางก็ใช้ความรู้ช่วยเหลือการท้าทายเขานะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นแนวการเดินทางดราม่าแฟนตาซีโรแมนติกกับเรื่องราวการค้าขายที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเคก็เสียแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าภาคนี้จะชื่อยาวนิดนึงนะโอเคฟังดีๆนะครับโอคามิโทโอชิเรียวเมอร์ชั่นมีเดอะไวท์วูฟนะครับผมเลยชื่อไทยสาบะปากไงซึ่งเทศรีเมคหรือ Spice Wolf Remake นั่นเองครับผมหรือเราจะเรียกอีกครั้งหนึ่งว่า Spice Wolf 2024 ก็ได้นะครับโอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งโอ้บรรยากาศที่คิดถึง โอ้นะครับผม15 ปีแห่งความหลังนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะโอเคมาก็ซีรีส์นี้จะเป็นไงบ้างนะครับเราจะพูดถึงแค่3ตอนแรกเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับซีรีส์นี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้นะครับมีแค่ที่เดียวในไทยนะครับผมแต่ว่ามีที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีอยู่ก็คือตัว Crunchyroll แล้ววิเศษมากนะครับ Crunchyroll นะตอนนี้นะครับมีภาคอังกฤษแล้ว <laughs> เรื่องนี้มีเร็วมากนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่มีเร็วมากเรื่องนี้นะครับผมมีภาคอังกฤษรอแล้วนะครับเรื่องนี้ทั้งเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่นะโอเคมีทั้งซับอังกฤษและภาคอังกฤษนะใครอยากดูภาคติด Crunchyroll นะครับ Spice Wolf มีนะครับผมก็ไปลองดูสามารถกระดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะผมไม่ได้ดูนะครับตามนั้นและที่สุดท้ายนะครับก็คือที่ในไทยแล้วที่มีแค่ที่เดียวนั้น Netflix ครับผมตามนั้นก็ซีซั่นนี้ Netflix ก็เอาเรื่องนี้เข้ามาแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็น original Netflix เพราะเนื่องจากไม่มีแบรนด์โลโก้ Netflix เข้านะครับตามนั้นแหละฉันเรื่องนี้อาจจะมีโอกาสอีกนิดนึงในด้านที่อาจจะมีภาคไทยในอนาคตแต่ว่าคงจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นนี่แหละแต่ว่า ก็ผมขอจากใจผมนะสำหรับแฟนคลับ Spice Wolf นะ ขอมีภาคไทยนะ <laughs> อยากให้มีมากเลยอ่ะโอ้โหถ้ามีเนี่ยผมจะฟินมากเลยเพราะสมัยก่อนไม่มีนะครับตอนนั้นแหละฉันก็ Netflix มีที่เดียวนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เสียเงินดูฉันไปอุดหนุน Netflix เยอะๆครับช่วงนี้ Netflix ก็จะตีตลาดอนิเมะแบบก็จะเริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆนะตามนั้นนะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับ Netflix ครับในเมสเซอร์ดูกันนะก็ดูฟรีเสียเงินนะครับผมก็อุดหนุนกันด้วยนะครับอย่าไปเถอะนะมีสื่อที่มันเข้าถึงได้ขนาดนี้คือ Netflix อะเสียเงินแค่ไม่กี่บาทครับราคาก็ค่าภาษีรวมกันก็100กว่าบาทนะ100เดียวอย่างมั้งที่มันดูในมือถืออะก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากเลยเพราะมีแพลตฟอร์มมีซีรีส์ดูมีอนิเมะ original อนิเมะที่ไม่มีในแพลตฟอร์มอื่นก็มีในนี้นะครับก็อุดหนุนกันเยอะนะครับตามนั้นโอเค เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้โอเค ต่อไปครับ นี่คือซีรีส์ที่แน่นอนนะครับในฐานะที่ผมก็เคยดูเวอร์ชันเก่าแน่นอนเป็นซีรีส์1ใน6เรื่องที่ผมคาดหวังครับไม่ต้องแปลกใจเท่าไหร่ มันคือซีรีส์ที่ผมใจที่ผมคาดหวังอ่ะก็ง่ายๆอ่ะกูคือแฟนคลับ Spice Wolf อ่ะกูจะไม่คาดหวังอ่ะได้ไงวะ <laughs> ตามนั้นใช่ไหมแล้วมันก็เป็นซีรีส์ที่บรรยากาศที่พวกเราคิดถึงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันนานมากเลยนะที่เราไม่อยู่ Spice Wolf ที่แบบว่าโอ้อนิเมะมันคือแบบในสมัยก่อนเราที่เราดูภาคแรกภาค2มาแล้วเราดูภาค2ปุ๊บผมก็แบบว่าไอ้เคี้ยเมื่อไหร่มันจะมีภาคต่อวะสักทีสักอย่างนะจนแบบแม่งรอไปนานนานมากนานเหลือเกินถ้าใครเคยดู Spice Wolf ตั้งแต่ช่วงนี้มันมาแรกๆอ่ะแล้ว2009คุณน่าจะเข้าใจไปเหมือนผมนะคือแบบว่าเราก็รอแม่งเข้าไปเดี๋ยวว่าเมื่อไหร่แม่งจะมาใหม่ว่าแม่งจะมาภาค3ทีก็รอไปนานมากจนกระทั่งเราขี้เกียจรอแล้วก็ผ่านมา14 ปีตั้งแต่ปีที่แล้วก็ประกาศว่า Spice Wolf จะทำเมคือแบบ oh my god แม่งแบบแฟนคลับ Spice Wolf นี่แม่งลุกชุนโชนกันแบบว่าโอ้โหเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นภาคต่อนะครับเป็นรีเมคครั้งหนึ่งเข้าใจนะคืออยากเข้าใจผิดกันนะรีเมคนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็นั้นดูเวอร์ชันใหม่ได้นะครับแต่ว่าผมก็แนะนำให้คุณดูเวอร์ชันเก่านะอันนี้ผมลองดูเวอร์ชันเก่าดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ซึ่งอันนี้เราจะมาดูผ่านนะคือในเรื่องของความคาดหวังของผมพูดง่ายเลยว่าผมจะมาดูเพราะว่าอยากรู้ว่าบรรยากาศมันจะยังไงบ้างกับเวอร์ชันอนิเมะของมันเพราะว่าก็ต้องพูดก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ไว้ใจ100%เพราะเนื่องจากว่า Spice Wolf มันทำโดยโซโลหนึ่งที่มันอาจจะมีอะไรสักอย่างแล้วก็ ผลงานที่มันเป็นรีเมคใหม่ที่เป็นแนวการเดินทางส่วนใหญ่มันจะออกมาแบบไม่ก็จะแอบก่อยๆนิดนึงในบางอย่างนะแต่ว่าก็อาจจะไว้ใจอยู่กับตัว Spice Wolf นะครับที่บอกว่ามันก็เป็นแฟนคลับที่แบบในเรื่องคุณภาพของ light novel หรือตัวของอนิเมะมันก็ตามมาตรฐานของอันนั้นอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยแบบ ไว้ใจแหละคือมันก็เป็นเรื่องที่ผมรักผมก็ต้องไว้ใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็แอบแบบกังวลใจนิดนึงที่บอกว่าเรื่องของคุณภาพงานหรืออะไรก็ตามในเรื่องของด้านเนื้อหาอะไรตามที่บอกว่ามันจะยังไงต่อว่าแต่เขาก็บอกว่าตามนิยายเป๊ะอ่ะฉันก็รอดูแล้วกันนะครับตอนนั้นโอเคโซเวทามาเจเน่ก็สาเหตุที่ผมค่อนข้างกังวลกับ Spice Wolf นิดนึงนะครับผมก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ดูไอคลิปของผมที่ผมพูดถึง Spice Wolf นะครับผมพูด คลิปของ Spice Wolf ในช่วงที่ตอนแรกหลังจากจ่ายจบแค่ชั่วโมงเดียวตอนนั้นนะครับผมก็ไปอ่านได้ในช่องผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับว่าเฮ้ยตอนแรกอ่ะพูดในทางไหนบ้างชนะอันนั้นก็เป็นกึ่งใน3ตอนแรกแล้วกันที่ผมพูดถึงรายละเอียดอะไรทุกๆอย่างแล้วก็เป็นการพูดถึงเนื้อหาด้วยฉันก็แนะนำให้คนดูนะครับใน YouTube เท่านั้นนะด้านล่าง description นะครับผมแต่ละสำหรับคนที่ดูแพลตฟอร์มอื่นโยกมา YouTube แล้วมาดูคลิปนั้นดูคลิปนั้นครับผมนะอยู่ใต้ล่าง description นะครับก็ไปดูก็ได้ว่าเฮ้ยผมพูดถึงตอนแรกของ Spice Wolf ยังไงบ้างนะครับกับความกังวลใจอะไรบางอย่างซึ่งพระเชอเน่คือหนึ่งในนั้นเพราะว่าพระเจเน่เป็นสตูดิโอที่มันมีข่าวปัญหาภายในมาก่อนอันนี้ไม่ใช่เป็นข่าวหรอกเป็นคนที่ทีมงาน animator มาพูดกันว่าเฮ้ยพระเชอเน่มีปัญหานะก็ดูจากมหาลัยพุทธอิชุล่าน่าจะเห็นตัวอย่างชัดเจนว่ามันมีปัญหาจริงเพราะฉะนั้น Spice Wolf ก็เลยมีแบบความค่อนข้างที่จะ กังวลใจกับทีมงานเรื่องของปัญหาภายในเชอเน่นิดนึงแต่ว่าพระเชอเน่ก็ทีมงาน animator เขาบอกแล้วพระเชอเน่มันไอตัว Spice Wolf เขาเตรียมการมาก่อนเขาไม่อยากทำเรื่องนี้พังแล้วทำเรื่องนี้พังปุ๊บพระเชอเน่ก็ลงเหวแล้วล่ะนะครับตามนั้นแหละแต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนเรื่องงานภาพเพราะดูจากดูการดีไซน์ตัวละครไปแล้วก็ไว้ใจได้แน่นอนนะครับตอนนั้นเรื่องดีไซน์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอเคผู้กำกับบุคคลเขียนบทนะครับผู้กำกับเอาเรื่องนี้มี chart director นะเรื่องนี้มีผู้ช่วยผู้กำกับนะก็พูดถึงผู้กำกับก่อนก็คือตัวของชิเปอิจิริครับจากซีรีส์จูคิโกเซโนโมโรสไคนะครับผมลิลลี่ผลิตบานก็เป็นงานเหรอคะนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยกำกับจอมมารผู้กล้าจับคุกโลกผู้จอมมาจอมผู้กล้าแห่งบกผานะครับผมแล้วก็ในยูชานะแล้วก็สีตัดนะครับผมเรื่องนี้ไม่มีคนเขียนบทแต่น่าจะเป็นผู้กำกับคนเขียนบทเองแหละเรื่องนี้มี chart director นะครับผมก็คือตัวของทาคาอิชิทาคาโอะครับผมซึ่งพิเศษมากก็ว่าผู้กำกับ Spice Wolf ทั้งสองภาคนะครับมาเป็น chart director เรื่องนี้ครับนั่นแหละสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันควรจะมีสิ่งที่ดีแล้วล่ะแต่ว่าก็ ขอเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผู้กำกับโยสกะโรสระจอมันผู้กล้าจากโคโกโร่ผู้กล้าแห่งบุปผาสีตัดแล้วก็เป็น chart director ของโจเซโนเมสกายแล้วก็อิชิระล่าสุดนะครับ แม่ได้ดูของผู้กำกับ Spice Wolf เวอร์ชันเก่ามาเป็น chart director นะครับสบายหายห่วงแต่ผู้กำกับจะไหวไหมหรือตัวทีมงานจะไหวไหมก็ต้องรออีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็น2 cover นะครับตอนนั้นแหละโอเคมาไม่ต้องเกิดเยอะมาพูดถึงความรู้สึก นะครับ พูดถึงเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องราวของคาร์บลอเรนนะพวกคาร์หนูได้พบกับโฮโลมาป่าอายุ600 ปีถูกชาวบ้านบูชาดั่งเทพแห่งการเพาะปลูกแต่เมื่อมนุษย์ไม่สนใจเทพเธอต้องการกลับมาบ้านเกิดเหนือและเดินทางระหว่างเขาระหว่างการเดินทางโฮโลได้ใช้ความรู้ของเธอเพื่อช่วยเขาทำการค้าขายโดยปิดบังตัวตนเพื่อเลี้ยงตามราชจากทางสาธารณจักรครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับผมโอเคมาคะแนน ML AniDB แล้วก็ List ในช่วง3ตอนแรกซีรีส์ไงบ้างครับคะแนน ML อยู่ในทางที่ดีมากนะครับคะแนน 8.24 ครับโอ้เย่และอันนี้ DB ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ very good very good สุดๆครับ 8.15 ครับ อันนี้เรียกว่าคะแนนสูงกว่า2บัคแรกนะแล้วก็คะแนน IDB ในคะแนน List ครับผมอยู่ระดับที่ดีมากครับผม 79% ครับตามนั้นก็สวยคะแนนสวยนะครับผมคะแนนสวยหรูมากฉะนั้นผมก็คลายความกังวลได้อย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะดูอนิเมะเรื่องนี้ในช่วงตอนแรกนะตามนั้นนะครับโอเคมา3ตอนแรกของซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง โอเคซีรีส์นี้ แม่ก็ สบประมาทครับพันเชียวเน่ไว้เยอะนะตอนที่ผมพูดไว้นะครับก็ ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงแต่ว่าผมก็พูดตรงว่ามันก็มีความน่าเป็นห่วงกับตัว Spice Wolf นิดนึงเพราะว่าต้องพูดก่อนนะครับว่า Spice Wolf ตัวของเวอร์ชันนี้ทำ2 cover รวมกันนะชั้น ถ้าเราพูดถึงเนื้อเรื่องของ Spice Wolf ในเวอร์ชันเก่าเนื้อเรื่องของเวอร์ชันใหม่เนี่ยน่าจะช่วงตอนจบภาค2เนี่ยแหละ ถ้าคุณเคยดูเวอร์ชันเก่าแล้วนะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับเรื่องนี้อาจจะมีเนื้อเรื่องตอนใหม่โผล่มาที่ตัวของเวอร์ชันเก่าตัดไปนะแต่ที่ซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบ อาจจะซีรีส์ที่ใครหลายคนอาจจะต้องการรอดูนิดนึงเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่มันตามนิยาย 100% ฉะนั้นอันนี้ก็รอดูแล้วกันว่าเนื้อหามันจะยังไงแล้วเนื่องจากบางทีผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกันอาจจะมีตอนใหม่ผมมาผมไม่เคยดูเวอร์ชันอนิเมะเก่าก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงหลังจากนี้ก็ได้นะตามนั้นนะครับโอเค ซีรีส์นี้ ก็ผมทำคลิปพูดไปตอนแรกไปแล้วนะมันมีความรู้สึกแบบ ความเหตุการณ์ที่แบบว่าบรรยากาศน่าคิดถึงอ่ะคือมันก็น่าคิดถึงยิ่งกับตัว Spice Wolf แหละเพราะว่าแม่งคือ15 ปีอ่ะ เราไม่เห็น Spice Wolf ในเวอร์ชันอนิเมะมานานแค่ไหนแล้วล่ะ สำหรับผู้ชมยุคใหม่นี่แบบผมไม่รู้เรื่องอะไรตามแต่ผู้ชมยุคเก่าเนี่ยคือไม่ เนี่ยแบบพอผมเห็น trailer มาก็แบบ แม่งก็แบบเฮียบรรยากาศน่าคิดถึงว่ะแต่พอดูเมะปุ๊บก็แบบโอ้โห มันน่าคิดถึงนะ มันน่าคิดถึงจริงๆอ่ะเรามาดูน้องโฮโลที่แบบน่ารักเรากลับมาดูเรากลับมาโม้โฮโลอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อะไรเงี้ยคือแบบ ก็นะ ดีไซน์เวอร์ชันนี้มันก็ตามนิยายเป๊ะมันก็จะดูแบบมีความน่ารักน่ารักคุกคีคุกคีมากขึ้นแหละแต่ว่าสำหรับผมอะครับเป็นดีไซน์เวอร์ชันเก่าอ่ะมันจะมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนิดนึงอ่ะดีไซน์มันอ่ะมีความเป็นมนุษย์มีความแบบ มีความน่ารักในแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อ่ะเข้าใจใช่ไหมแต่อ่ะในเวอร์ชันนี้มันมีความน่ารักแบบมันก็อายุของโฮโลมัน600กว่าแล้วอะมัน600กว่าปีมันเป็นไอ้นี่นะหมาป่าแก่แล้ว600กว่าแต่ว่า พอการดีไซน์พวกรู้สึกว่ามันแบบ มันเด็ก <laughs> เข้าใจใช่ไหมคือถึงแม้จะเป็นโฮโลจะเป็นตัวละครที่แบบตอนนี้คือมันแก่แบบโอ้โหมันเป็นความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่เราก็เห็นว่าโฮโลมันเด็กคนหนึ่งอ่ะ มันน่ารักอะเรามองจากโฮโลเป็นหมาป่ากลายเป็นแมวได้เลยนะคือแบบ แม่ ดีเหลือเกินโฮโลนี้นะครับผมก็พอจะไม่ได้ไม่ผิดหวังเรื่องการดีไซน์ตัวละครอ่ะเพราะว่าดีไซน์ตัวละครเชอร์เน่มีส่วนใหญ่อย่างนั้นคือดีไซน์ตัวละครอย่างไม่ดีชิบหายว่าเลย เกือบทุกผลงานเลยคุณสังเกตดูดีๆฮิโกโรชิซอสสุนี่ก็ใครหลายคนก็ทำให้โมยกลับมาโมยตัวละครฮิโกโรชิมากขึ้นก็ตามถึงแม้ซีรีส์มันจะอย่างนั้นนะฮาเลมมิสไกไอรีวิวอะไรนะไออิสกุริเวอร์โรลีเพลิบานปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบ ก็นะมันก็ดีจริงอิชูล่ามาอะไรผู้พิทักษ์ล่าสุดเงี้ยคือนั่นแหละตามนั้นนะครับโอเค ก็ความบรรยากาศของมันความดีใจอะไรต่าง15 ปีมันก็เป็นโอกาสที่ถึงแหละแต่ซีรีส์เนี่ยผมก็มีความกังวลก็ตรงที่แบบเทียบโตของทีมงานพระเชเน่ที่มันมีปัญหาภายในนั่นแหละแล้วก็เรื่องที่ก็ทำสองโคเออร์ครับ เพราะเชเน่เคยทำสองโคเออร์ล่าสุดก็คือตอนที่เราชิซอสื่อนู่นอ่ะก็คือ21นู่นอ่ะคือแบบมันก็ไกลแล้วอะนะครับผม3 ปีผ่านมาก็แบบก็นะคือถามว่าเราไว้ใจได้ไหมเราไว้ใจอยู่แต่ว่าเรื่องของคุณภาพงานแล้วก็ปัญหาภายในเพราะเชเน่ที่ผมเลยผมรู้สึกไม่ไว้ใจแล้วก็เรื่องของปัญหางานที่ผมก็เห็นในช่วงสองตอนแรกคือเฮ้ยบางอย่างอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องทำ 3D ก็ได้หรือเปล่า นั่นแหละคือแบบ มันจำเป็นด้วยหรอการเรื่องการ 3D เพราะว่าเวอร์ชันเก่าก็แทบไม่มี 3D เลยนะตอนนั้นแหละก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมงานมันสู้เวอร์ชันเก่าไม่ได้บางอย่างวะอะไรวะเนี่ยเรื่องของการบรรยากาศของการเล่าเรื่องก็ว่าจริงๆแล้วคือ Spice Wolf ไปซีรีส์ที่เราหามันอ่ะมันก็ดีนะครับแต่ปัญหาหนึ่งคือการสื่อลงของเชเน่มันไม่ได้เรื่องเพราะบรรยากาศบางอย่างอ่ะมันควรที่จะเล่าได้มีมากกว่านี้เว้ยก็เข้าใจว่าคนไม่เน้นดีไซน์ตัวละครอ่ะโฮโลมันก็ waifu จริงๆอ่ะตามนั้นแหละแต่ว่าด้านของบรรยากาศการเล่าเรื่องอะไรต่างเพราะเชเน่มันต้องตีโจทย์ให้มากกว่านี้เพราะตัวของ Spice Wolf ไม่ได้เป็นซีรีส์สดใสขนาดนั้นนะนี่บอกมาก่อนแต่ว่าโทนสีบรรยากาศ Spice Wolf แม่งสดใสเลยแม่งมีความสดใสมากถึงแม้เนื้อหาบทพูดของตัวละครเช่นตัวของคาร์ลอเรนกับตัวของโฮโรจะมีบทที่แอบแบบเศร้าๆบทน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอะไรบางอย่างแต่ว่าพอเนื้อหามันไอ้ที่โทนสีมันสดใสมากเลยเอาให้ผมพูดเลยก็ได้คือช่วงตอน2อ่ะคุณสังเกตช่วงตอน2ดีก็ตอน2เป็นตอนที่เหมือนเป๊ะตามมันไออนิเมะเวอร์ชันเก่าเป๊ะคนเรื่องของการบรรยากาศการลงสีที่มัน down ๆนิดนึงที่มันดูม่นๆอ่ะ คุณคิดว่าเวอร์ชันไอโซเนตตอนไหนน่ากลัวกว่ากันอ่ะแล้วบวกกับตอนแรกเลยแล้วพูดถึงตอนแรกเลยคือตอนแรกบรรยากาศของมันอะมันคือเหมือนเดิมทุกอย่างกับที่เราดูในตอนแรกของเวอร์ชันเก่าเลยครับเพียงแค่ว่าการสื่ออารมณ์บางอย่างเช่นตัวผมพูดเลยกันตัวโฮโลมันเป็นหมาป่ามันต้องมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมไอ้ซี่ตรงนั้นอะเวอร์ชันเก่าอะแม่งทำได้น่ากลัวชิบหายเลยนะแต่เวอร์ชันใหม่คือแบบว่า มันเหมือนโชว์แล้วโชว์ไม่สุดมันเหมือนกักไปตอนสำคัญอะไอ้กักสำคัญซึ่งผมไม่พูดหรอกว่า arc ไหนอะแต่ว่า arc ไหนของบทช่วงครึ่งแรกนะต้องพูดก่อนว่า Spice Wolf ตอนนี้ตัวละครที่มันแบบโผล่มาให้ผมจดข้อมูลได้คือตัวละครในช่วงครึ่งแรกทั้งหมดอย่างเช่นตัวของ โซเลนที่เป็นพ่อค้าจอมปลอมพูดไม่อะไรไม่รู้ของลิเตนอยู่ในบทสำคัญอะไรอย่างมีนอร่าที่เป็นเด็กเลี้ยงแกมีอาร์ไอเลเมริโอที่เป็นเนื้อหาตรงนั้นสำคัญที่ทำให้ความสามารถของเขาของเรามาขึ้นเชิญอ่ะผมแนะนำว่าคนใจอยากจะรู้บรรยากาศ Spice Wolf ก่อนผมก็แนะนำตลอดว่าให้คนดูเวอร์ชันเก่าตามนั้นแต่อันนี้ก็ต้องพูดถึงเวอร์ชันใหม่แล้วกันการสื่อเราของเวอร์ชันใหม่ยังไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่อันนี้ต้องพูดก่อนว่าถึงแม้ว่าบรรยากาศอะไรต่างผมจะเป็นบรรยากาศที่หนึ่งแต่ความบ้าเป็นหัวคือบรรยากาศการสื่ออารมณ์บางอย่างมันยังไม่ดีมากพอแล้ว เนื้อหาตัวละครบางอย่างอ่ะอาจจะเป็นตัวละครที่ ผ่านมาผ่านไปที่ก็ผมก็เข้าใจนะในเวอร์ชันเก่าที่เขาบอกว่ามันตัดเนื้อหาน่ะผมเข้าใจครับผมแต่มันเข้าใจผมเข้าใจเลยเพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันสร้างตัวละครใหม่ที่ทำให้ตัวละครในบทนั้นน่ะไอ arc นั้นน่ะที่ arc ไอตอนหลังจากเนี้ยไอ arc เนี้ยจะเล่าในอนาคตเนี่ยแหละในช่วงประมาณไอช่วงหลังจากเนี้ยแหละตอนที่4ตอนที่5ตอนที่6เนี่ยแหละมันจะเล่าเป็น arc สำคัญในช่วงเวอร์ชันเก่ามันเลยสร้างตัวละครใหม่ก็คือโคอี้ ตอนนั้นโคอี้หรือโคเอแหละนั่นแหละครับโคอี้นั่นแหละในสร้างเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะสร้างตัวละครนี้เป็นตัวละคร original มาแทนยาเล่ ยาเล่คือตัวละครที่ โผล่ในตอนแรกแหละเราพูดง่ายๆแต่ผมไม่รู้กันว่าบทของยาเล่จะเป็นไงนะครับก็เพราะว่าเราไม่รู้อะไรมาก่อนเลยเพราะบทยาเล่ผมไป search มาก็คือมันคือเนื้อเรื่องที่มันผมมาตอนเดียวอะ ซึ่งก็แบบเอาละยังไงต่อดีแต่ว่าของเวอร์ชันเก่าอะไอตัวของยาเอมาแทนที่โคอี้และโคอี้อะในเวอร์ชันเก่ามันอุดรั่วไอความไม่ make sense บางอย่างที่ในเล่าใน arc ตรงนั้นและเป็นส่วนที่ทำได้ดีมากถึงแม้เขาจะเล่าไปช่วงครึ่งเรื่องก็ตามนะช่วงกลางเรื่องก็ตามตอนที่1ตอนที่6ก็ตามแบบช่วงนั้นอะแต่ก็พอเล่าปุ๊บทำให้ตัวละครโคเอกลายเป็นตัวละครจดจำได้เลยแต่อันเนี้ยความกังวลใจของเวอร์ชันใหม่ก็คือ คุณทำตามเนื้อเรื่องในนิยาย 100% นะแต่ผมขอถามก่อนว่าในเนื้อเรื่องตรงส่วนที่มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแบบให้ตัวละครโฮโรมันเผยศักยภาพแบบเต็มที่อะ ซีตรงนั้นมันดีเท่าของเก่าป่ะผมอยากถามคนที่อ่านนิยายนะเพราะหลังจากนี้ในอนาคตผมต้องซื้อนิยายมาอ่านเนี่ยแหละแต่ผมอยากถามเวอร์ชันอ่านคนที่อ่านนิยายว่าไอ้ซีนตรงที่ผมพูดอ่ะผมพูดตรงบทของลีเดนก็ได้บทของพ่อคาริเดลก็ได้อยากจะถามว่าไอ้บทตรงนั้นอ่ะมันทำให้ make sense เลยทำให้มันแบบทำให้เรารู้สึกอินกับบรรยากาศแล้วเรารู้สึกถึงความน่ากลัวตรงนั้นยังไงวะ เพราะว่าในเวอร์ชันเก่าโคอี้คือตัวละครที่แบบทำให้ซีนนั้นเป็นซีนที่มันมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก็ คุณรู้ไหมครับว่าหลังจากที่ผมทำคลิปนั้นน่ะแล้วผมก็มาทำก่อนที่ผมจะทำสับตอนตรงนั้นน่ะ ผมแนะนำให้คุณฟังตรงนั้นด้วยแล้วก็คุณมาฟังตรงนี้กับผมนะ ผมจะบอกเลยนะครับว่า ไอตัวละครโคอี้ที่คนรู้สึกบ่นกันว่าทำไมไม่มีโคอี้วะ มันคือผมพูดเลยนะว่าผมก็ตกใจเหมือนกันเลยเว้ยผมอ่ะได้กลับไปดูซีนตรงนั้นอีกรอบหนึ่งเว้ยแล้วผมเห็นอะไรแปลกๆอยู่ทางขวา คือแบบเฮ้ยคือเข้าใจว่าซีนนั้นมันมียาเลใช่ไหมก็บอกโอ้ไอตัวละครยาเอมันแทนตัวละครโคอี้เหรอเนี่ยอันนี้สำหรับผมเลยนะคือคุณฟัง spoil ได้สบายๆเพราะเวอร์ชันใหม่น่าจะมีตรงนี้แน่นอนแล้วคุณอยากจะดูฟัง spoil ผมปุ๊บคุณอาจจะดูเวอร์ชันเก่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซีนตรงเนี้ยมีโคอี้ คือแบบเฮ้ย ทำไมกูเพิ่งเห็นวะคือแบบเฮ้ยดีไซน์ทรงผมตัวละครสีหน้าคือแบบเอ๊ะแสดงว่าคุณเขาไม่ทิ้งใช่ไหมคือผมไม่รู้กันว่าทีมไอโตของชาร์ไดเตอร์ที่เป็นผู้กำกับเก่าก่อนชื่อทาคาอิชิไซดะคุยกับเซนเปอิจิโร่ไงนะว่าคุณเพิ่มตัวละครโคอี้มาหรือเปล่าแต่ผมเห็นตรงนั้นคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่โคอี้อ่ะตัวละครโคอี้จะโผล่มาในบทตรงนี้ไว้ซึ่งอันนี้ตอนเราดูว่ามันจะโผล่มาจริงหรือกลายเป็น ตัวละครหลอกๆเฉยๆที่แบบว่าดีไซน์คล้ายโคอี้เฉยก็ได้ แต่ผมพูดก่อนนะว่าถ้าเนื้อเรื่องตรงนั้นนะมีโคอี้ผมมาจริง ผมจะไม่อินเท่าเวอร์ชันใหม่ ผมจะไม่อินเท่าเวอร์ชันเก่า เพราะเวอร์ชันเก่ามันบิวแล้วว่าตัวโคอี้มีความสัมพันธ์อะไรกับตัวละครหลักตรงนี้ แล้วพอปูตรงนั้นปุ๊บรู้สึกว่าโคอี้มันมีความรู้สึกบางอย่างตรงนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเวอร์ชันใหม่ปุ๊บเวอร์ชันใหม่ที่แบบว่าคนก็สันนิษฐานว่าโคอี้มันโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันโผล่มานิดนึงอ่ะวิเดียวตรงซีนสั้นๆตรงนั้นอ่ะซีนที่มันคนก้มหน้าแล้วมองหาอายาเล่แล้วตรงนั้นนะแบบ ก็แบบถ้าสมมติตัวละครนั้นโผล่มาตรงนั้นจริงๆนะโคอี้โผล่มาจริงๆนะ ผมว่าผมจะไม่อินเท่าเวอร์ชันเก่าเพราะความสัมพันธ์มันเล่าได้ดีมากกว่าเวอร์ชันใหม่ก็โผล่มาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะตรงนั้นอะแล้วก็โผล่มาแล้วหายไปผมรู้สึกว่ามันก็น่าเสียดายกับตัวละครเนี่ยแหละมันจะน่าผมว่าโซนที่เขาก็บ่นกันอะเพราะเขาปัญหาตรงนี้แหละส่วนในสาวตอนแรกโดยทั้งหมดซีรีส์นี้อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นจากว่าปูเนื้อหาตื่นเต้นก็อาจจะยังไม่ได้มากขนาดนั้นตอน2 ตอน3ที่มาคุยเรื่องการค้าขายแม่งแบบโอ้โหถ้าใครไม่ชอบนี้คือแบบมึงเตรียมแบบกอยับยับได้เลยอะเพราะว่าตอน2ก็มีปูความสัมพันธ์แล้วก็ปู service โอ้ my god คือต้องพูดกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย service ไอเรื่องของการ service เขาทำเก่งเลยครับแต่ว่า แม่งเกิดจะโผล่ทุกตอนแล้วนะแต่แบบใจเย็นใจเย็นเรื่องพอ service อ่ะเพราะ service เวอร์ชันเก่าก็น้อยนะบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ตามนั้นแหละก็จะพูดตรงว่า service ไอตัวของโฮโลนี่แบบ ว้าว ก็ดีจริงอ่ะผมยอมใจเลยเคยโฮโลนี่แบบน่ารักน่าเอ็นดูน่าตอกก็ไปน่าดีน่ารักเหลือเกินตามนั้นนะครับหน้าแบบน่ายินดีหน้าแบบหน้ารูปแก้มรูปหัวก็แบบโอ้ย โฮโลเอ้ยถึงแม้แบบ เธอจะเป็นผู้ใหญ่นะแต่เธอยังเป็นร่างกายเธอก็ยังมีความน่ารักความเด็กอยู่ดีเธอตามนั้นแหละตอน2และ3ก็ปูเรื่องของการค้าขายตอน2ก็ปูเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องราวการค้าขายว่าตัวค้าบาทถึงแม้จะเป็นคนที่ค้าขายเก่งก็จริงแต่ว่าครับก็ต้องมีประสบการณ์ให้ตัวของคนที่โฮโลช่วยถึงแม้โฮโลจะเป็นคนที่แบบก็ไม่ค่อยรู้การค้าขายเท่าไหร่แต่ว่าเธอก็มีประสบการณ์พอสมควรในด้านตรงนี้อยู่บ้างนะเลยทำให้แบบมีความไว้ใจต่างตอน3เป็นตอนที่เห็นชัดเจนว่าโฮโลเป็นตัวละครที่เรื่องของการค้าขายเก่งขนาดเพราะเนื่องจากว่าเรื่องการต่อรองอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้แบบอะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆทำให้ราคาสูงขึ้นหรือลดลงได้มันเลยมีการแบบวางแผนการตลาดต่างแล้วก็มีการปูอะไรบางอย่างแล้วว่าหลังจากนี้เรื่องมันจะเป็นสู่ arc ไหนนะเพราะว่า arc แรกก็มีตัวของโซเลนปูตัวละครหน่อยเข้าสู่ arc ในอนาคตเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีประมาณ arc 2 arc ที่เล่าต่อช่วงแรกแล้วก็ ผมเชื่อนะว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบซีรีส์3ตอนแรกอาจจะไม่มีขนาดนั้นนะแต่ว่าพอเป็นแนวการทางวันนี้สำหรับผมว่าผมพูดอีกครั้งหนึ่งว่าคุณต้องใจเย็นกับการเดินทางประมาณนี้ไว้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะให้ไปสนุกแบบเชื่อคือพูดง่ายๆมันจะให้สนุกเหมือนฟรีเลนก็ไม่ใช่อ่ะเพราะ Spice Wolf มันไม่ใช่ฟรีเลนไงเข้าใจใช่ไหมมันจะมีเนื้อเรื่องที่ตรงนั้นเป็น arc ที่มันดีเรื่องราวตัวละครอะไรต่างผมว่านี่คือซีรีส์ที่บอกว่า มันคือการเดินทางเรื่องที่คุณดูสบายๆชีวิตแน่นอนแต่ถ้าคุณแบบ มันดูแล้วหลับไปได้เลย <laughs> พูดแค่นี้แล้วกันแต่บรรยากาศของการเล่าเรื่อง3ตอนแรกผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึงครับแต่3ตอนแรกผมต้องให้คะแนนประมาณนี้แหละเพราะว่ามันยังไม่ได้ยังระดับถึงขั้นแบบเนื้อหาในติดตามเนื้อความน่าสนใจหรือดูรู้สึกว่าเป็นดูเนื้อหาการเดินทางที่ดูรู้สึกสนุกกับการติดเดินทางขนาดนั้นในมุมมองผมนะครับฉะนั้นก็ซีรีส์นี้อาจจะยังไม่ขนาดนั้นหน่อยเรื่องงานภาพก็เพราะเจเน่ก็ต้องแก้ไขนิดนึงอ่ะเพราะเรื่องงานภาพบางทีก็จะดูแบบการลงสีบรรยากาศการเลือกตรงสีเนี่ยจะดูแบบไม่ได้สื่ออารมณ์มากมาพอเพราะว่ามันมีปัญหาจริงนะตัวของ Spice Wolf เวอร์ชันนี้นะ โซโต้ของนักพากย์ครับพากย์ได้ดีหมดเลยครับโฮโลก็เอาให้นักพากย์อามิดีเหมือนเดิมครับตัวเพลงเปิดไม่ปิดนะครับเพลงเปิดก็เพลงปิดเนี่ยเป็นตัวของคริสซิน คาซิเอลเนาะก็คือคริสติน่าแหละก็ เพลงปิดผมชอบนะส่วนหน้าเพลงเปิดเนี่ยเพลงเปิดเนี่ยมันคือพูดตรงว่ามันอาจจะยังไม่ติดหูนะแต่ว่าพอผมฟังไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มติดหูละตอนนั้นนะครับแต่ว่าโอ้โหคุณจะไปเพลงเวอร์ชันเก่าอะเวอร์ชันเก่า2008 2009ภาคแรกภาคสองแม่งเพลงที่มันโคตรดีมากเลยเพลงดีมากแนะนำให้คุณไปฟังครับแต่ว่าเวอร์ชันใหม่ก็ต้องรอไข่กับโคจูนิดนึงแต่เพลงมันดีนะพูดตรงนะครับส่วนด้าน sound ประกอบตรงนี้ก็โอ้โหนี่คือสิ่งที่พิเศษมากกับ Spice Wolf ครับ sound ประกอบคนนี้คนทำเควินบัคเกอร์ครับเควินเพนกินขอโทษเควินเพนกินคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยคน sound ประกอบมีในบีทผู้การโลทาวกอสไปสตาร์วอร์วิชั่นแล้วก็มอยาซีซั่น4เนี่ยแหละ ก็เควินเพนกินทำ sound ประกอบแม่งไม่น่าเชื่อว่าเควินเพนกินจะสามารถทำ sound ประกอบเรื่องนี้ได้เว้ยตกใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าแบบก็ณตอนนี้คือ sound ประกอบมันอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคือขอร้องนะเควินเพนกินผมว่าคุณเอา sound ประกอบหลักที่ Spice Wolf ไม่ชอบใช้ในภาคก่อนมาดีกว่าว่าอะไรนะตึ๊กตึงตึงตึงตึ๊กตึงตึงตึงตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะไรเพลงนั้นอ่ะ เควินเพนกินเอามารีเมคใหม่เลยผมขอร้องเลยเพลงมันดีจริงไงเพลงนั้นอ่ะคือแบบตามนั้นแหละก็รอดูกันนะครับโอเคก็มาสู่คะแนนของซีรีส์ Spice Wolf Remake นะครับ2024ก็เป็นซีรีส์แนวการเดินทางดราม่าแฟนตาซีที่เรียกได้ว่าบรรยากาศอันน่าคิดถึงมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนี่ผมพูดให้ฟังผมยังตื่นเต้นมากที่ผมจะบรรยากาศผมจะพูดถึงความรู้สึกให้คุณดูฟังอ่ะ มันคือ15 ปีอ่ะที่แบบ ผมพูดแล้วผมน้ำตาซึมบอกว่าผมได้ดูมันอีกครั้งหนึ่งผมได้ซึมซับบรรยากาศมาอีกครั้งหนึ่งถึงแม้มันจะรีเมคใหม่ก็ตามแต่ว่ามันผมเข้าใจการรีเมคเพราะว่าอยากให้ผู้ชมยุคใหม่แบบที่ไม่เคยดู Spice Wolf เวอร์ชันเก่าเข้าใจบรรยากาศมาเคือชั้นก็ สำหรับผมอ่ะผมก็แนะนำให้คุณดูเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่าอยู่ดีแหละให้คุณสามารถมาเทียบกับบรรยากาศได้แต่ว่าเวอร์ชันใหม่ก็รอดูแล้วกันว่าเนื้อหาเป็นไงเพราะสัตว์ตอนแรกมันก็มีเรื่องของการปูความสัมพันธ์ระหว่างโฮโลเรื่องราวของการค้าขายต่างที่ก็ต้องรอดูว่าความอินมันเป็นไงต่อเพราะว่ามันคือ2 cour อ่ะกว่าจะรอดูกว่าจะเนื้อหาน่าสนใจมันเลยตั้ง22ตอนอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็รอไปเถอะนะครับซีรีส์ก็เป็นซีรีส์โอเคเขามาทำได้ดีแต่แล้วตอนนี้คือมันยังไม่ได้ยกระดับให้รู้สึกว่าผมได้อินจะมากขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มาทางที่ดีจริงๆนะครับตอนนั้นก็ Spice Wolf ครับเวอร์ชัน2024 6.5 ครับตอนนั้นตอนแรกในเวอร์ชันเก่าผมให้ประมาณนี้นะเพราะเวอร์ชันเก่า3ตอนแรกก็มันก็ประมาณนี้แหละการปูตัวละครอะไรตามกว่าจะมันน่าสนใจจริงคือเรื่องตอนปูไอ้โคอี้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งอ่ะนั่นแหละคือแบบตรงนั้นแหละคือแบบนั่นแหละคือส่วนที่กูชอบมากอะไรก็ตามแล้วหลังจากนั้นคือแบบมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ช่วง3ตอนแรกมันเป็นการปูเรื่องราวที่สำหรับผมว่าบรรยากาศของความไอ adventure ของมันก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับเรื่องการค้าขายต่างเพียงแต่ว่าเนื้อหามันอาจจะมีอย่างนั้นบวกกับความสิ่งที่ผมเคยดูเวอร์ชันเก่าแล้วเวอร์ชันใหม่มันก็มีการเปลี่ยนที่แบบว่าทำตามนิยายเป๊ะแล้วพอเจอเนี่ยมันก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรเลยผมรู้สึกว่าไอ้เปลี่ยนแปลงตรงนั้นอ่ะมันน่าจะจำมากกว่าเวอร์ชันใหม่นะฉันก็ไม่รู้กันว่าความก่อยของซีรีส์นี้มันจะทำให้ซีรีส์นี้มันก่อยขนาดนั้นไหมแต่ว่าสำหรับผมนี่คือซีรีส์ที่บรรยากาศน่าคิดถึงฉัน 6.5 คะแนนผมก็ถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมการรับวงครับถามแนะนำไหม สำหรับคนที่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ยังไม่เคยดู Spice and Wolf ครับก็ดูเวอร์ชันใหม่นะแล้วก็ถ้าคุณอยากคิดถึงอยากรู้ว่าเวอร์ชันเก่าเป็นไงก็ไปหาดูนะครับตอนนั้นเพราะว่าคุณจะได้เทียบกับบรรยากาศมันแล้วคุณจะได้รู้แบบไอ้ซีรีส์นี้เล่าล่วงหน้าเป็นไงก็ไปดูก่อนได้แต่พูดตรงครับซีรีส์นี้บรรยากาศรีเมคกลับมาครั้งนี้สำหรับปีผมก็ฟินแล้วครับตามนั้นแหละง่ายๆนะโอเคครับผมโอคามิโทอิชิเรียวครับเวอร์ชัน Meet the White Wolf นะครับผม Spice Wolf Remake นะครับผมก็ผมให้ 6.5 เต็ม 10 ครับโอเคจบจากการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง2024ในช่อง3ตอนแรกกับรายการตอนแรกเป็นไงบ้างครับชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมการรายงานจะเป็นนะก็ต้องติดตามชมของผมในส่วนนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย